กินน้ำมะนาวซะหน่อยดีกว่าอุ้ยเย็นชื่นใจ อากาศร้อนสุดๆไปเลยนะเนี่ย ใกล้จะเปิดเทอมแล้วด้วย ดูซิว่าเพื่อนๆคนอื่นทำอะไรกันอยู่นะ โอ้เดี๋ยวนะ เหมือนมีคนโทรมาเลยแฮะ ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีจ้า โอ้คุณพี่สาวอย่างนั้นเหรอ มีอะไรให้ช่วยไหมจ๊ะ มีเรื่องด่วนที่ต้องไปทำก็เลยจะพาน้องๆมาฝากเลี้ยงอย่างนั้นเหรอ โอ้ได้สิได้สิได้เลย ฮะ เดี๋ยวนะน้องสามคนเลยอย่างนั้นเหรอ โอ้ my god ต้องรีบไปแล้วใช่ไหมเนี่ย ได้เลยได้เลย เดี๋ยวเจอกันนะ จะเลี้ยงไหวหรือเปล่าก็ไม่รู้ด้วยสิ ต้องรีบไปเต็มตัวแล้วแหละ ไปกันเลยดีกว่า เอ๊ะเมื่อไหร่จะมานะนี่เตรียมของเล่นเตรียมห้องพร้อมเลย เด็กๆต้องสามคนแน่ฮัลโหลมาแล้วจ้า อยู่ไหมจ๊ะเนี่ยพี่สาวมาแล้วจ้าฮัลโหล อุ้ยมากันแล้ว เด็กๆสามคนเลยหูน่ารักมากเลยนะเนี่ยเออสวัสดีจ้าพี่สาวไม่เจอกันนานเลยนะ อ่ะไม่เจอกันนานเลยจริงๆนะเนี่ยแหมโตขึ้นเยอะเลยเอาเป็นว่าพี่มีเรื่องด่วนขอฝากเลี้ยงลูกสักหนึ่งวันนะเดี๋ยวตอนเย็นพี่มารับจ้าเลี้ยงไม่ยากเลยนะเด็กๆทำอะไรเองเป็นหมดแล้ว โอ้อย่างนั้นเหรอคะได้เลยเดี๋ยวจะเลี้ยงดูอย่างดีเลยนะพี่สาวไปทำงานให้สบายใจเลยนะ ขอบคุณมากเลยนะเดี๋ยวเย็นตอนเย็นแม่จะมารับนะจ๊ะลูกๆอย่าเป็นเด็กดื้อล่ะ เอาละคุณพี่สาวไปซะแล้วนี่น้องๆเดี๋ยวเราไปเล่นของเล่นกันดีกว่านะพี่มีของเล่นเยอะมากเลย
โอ้ยเย่ใจดีจังเลยเย่ใจเย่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 ไปกันเลยครับ
ป่ะป่ะป่ะไปกันดีกว่า นี่ทุกคนอยากเล่นอะไรกันอย่างนั้นเหรอพี่มีของเล่นเยอะแยะเลยนะนี่นี่นี่อันนี้บ้านตุ๊กตาบาร์บี้ให้น้องสาวคนเล็กน่ารักนี่แล้วกันนะ นี่เลยจ้า แล้วคนนี้เล่นอะไรดีล่ะเนี่ย
อะผมอยากเล่นตุ๊กตาครับตุ๊กตาฉลาม
โอ้ตุ๊กตาฉลามนี่เลยอ่านี่อ่ะตุ๊กตาฉลามนะนี่ อ่าแล้วคนนี้อยากเล่นอะไรฮะ
โอ้ผมไม่รู้จะเล่นอะไรดีครับ เออมีอะไรน่าสนใจไหมครับมีรถไหมครับบึ้นบึ้นรถบึ้นบึ้นครับ
รถบื้นบื้นอย่างนั้นเหรอนี่อ่ะอันนี้นี่รถดับเพลิงเลยเออโตขึ้นเนี่ยเป็นรถเป็นนักดับเพลิงเลยนี่รถดับเพลิงเอาไปเล่นเลย
อ่ะผมผมชอบมากเลยครับขอบคุณมากเลยครับ
อยากเล่นอะไรอีกบอกได้เลยนะ นี่มีอะไรน่าสนใจให้มาเล่นนี่ไงนี่ไงตุ๊กตาไดโนเสาร์เล่นไหมเล่นไหม
อ่ะขอบคุณนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
เออน่ารักจังเลยนะเนี่ยดูเหมือนว่าจะไม่ซนเหมือนอย่างที่พี่บอกไว้จริงๆด้วย
อ่ะผมอยากเล่นอย่างอื่นมากแล้วฮะมีอย่างอื่นไหม
เนี่ยอะไดโนเสาร์อะไดโนเสาร์อะ อยากเล่นไดโนเสาร์ไหม เอาล่ะได้เวลาอาหารกลางวันแล้วนี่ทำอาหารกลางวันง่ายๆให้เด็กๆกินมีทั้งเนื้อมีทั้งผักเนี่ยนี่มีครบเลยนะเนี่ยอร่อยกันไหม
อร่อยมากเลยค่ะ เอออร่อยมากเลยครับขอบคุณครับ
โอ้กินเองกันได้แล้วด้วยเก่งจังเลยนะ อันนี้คนนี้ทำไมไม่ยอมกินล่ะโอ้กินคำเดียวหมดเลยอย่างนั้นเหรอโอ้โหเก่งมากเลย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเอาแหละเอาจานไปเก็บไปล้างดีกว่าเนาะ ฮ่ามาถึงเวลาพักผ่อนกันแล้วนะทุกคนนี่เดี๋ยวพี่ฟ้าจะอ่านนิทานให้ฟังกันละครั้งหนึ่งนานมากจนจำไม่ได้เอ้ย นี่อ้าวหลับกันหมดแล้วอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยจริงๆก็แอบเหนื่อยอยู่เหมือนกันนะเนี่ยต้องยืนดูแลเด็กๆทั้งวันเลยชักจะง่วงแล้วก็ปวดหลังแล้วซะด้วยสิเอ้ยเอาเป็นว่าพี่ฟ้าก็ขอนอนบ้างซะหน่อยละกันนะ อ้าวทุกคนได้เวลาตื่นแล้วนะ เดี๋ยวไปอาบน้ำล้างหน้ากันซะหน่อยดีกว่า ปะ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 กันเร็ว นี่ตรงนี้จะเป็นโซนเปลี่ยนผ้านะเปลี่ยนผ้า เสร็จแล้วเดี๋ยวก็ไปลงอ่างอาบน้ำกันดีกว่า เยี่ยมไปเลยเนอะ อาบน้ำเย็นๆชื่นใจหลังจากหลับมา นี่ไงมีของเล่นให้เล่นตอนอาบน้ำด้วยแหละเด็กๆน่าจะชอบเนาะแบบนี้ เยี่ยมมากเลย เฮ้ยนี่เพิ่งคนแรกเองนะเนี่ยอีกสองคนยังไม่ได้อาบเลย อ่ะคนนี้เรียบร้อยแล้วรออยู่ตรงนี้ก่อนนะคนต่อไปมาเลยจ้า อาบน้ำป๋อมเป๋มสนุกไหม เรียบร้อยแล้วคนสุดท้ายนี่คนสุดท้ายอาบน้ำเลยนี่มีของเล่นอันใหม่ให้ด้วยตุ๊กตากระต่ายฮ่า น่าจะสนุกนะเนี่ย เยี่ยมมากเยี่ยมมากเอาล่ะทุกคนอาบน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวไปนั่งเล่นกันตรงนู้นดีกว่า มีนมให้รับประทานด้วยนะจ๊ะนี่อร่อยไหมเอ่ย เฮ้ยเมื่อไหร่จะเย็นล่ะเนี่ยแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วอ่ะเพิ่งบ่ายเอง การดูแลเด็กๆนี่เหนื่อยขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยพี่ฟ้าคงเป็นแม่คนไม่ไหวหรอกนะ